เส้นเล็กนี่นะก็มีสั้นเส้นสั้นเส,นส้นหนึ่งเส้นยาวเส้นหนึ่งเส้นสั้นเนี่ยโดยตัวไฟชีตเองแล้วเนี่ยแต่ละความยาวเนี่ยมันจะถูกบังคับให้อยู่แต่ละจุดโดยไม่ต้องสับเปลี่ยนเลยเลยเพราะถ้าสับเปลี่ยนแล้วมันก็จะผิดจุดพอาผิดจุดแล้วเนี่ยไฟยชีตมันก็จะใช้การไม่ได้เส้นสั้นก็อยู่เส้นขวางอยู่นีดงครับผมตรงนี้จะมีที่สาหรับปลูกกลางลว้ แล้วเราไปผูกกลางเชื่อมเชื่อมต่อตรงส่วนหัวของตัวเต็นท์อีกทีนะครับตัวนึงสวยดีด้านนอ๋ยวไปผูกนะไปผูกนะดูนึกตื่นตรงนี้ับผมอ่าเอาละครับขันมาเลยขันมาที่อันอน,นี้คือง่ายๆครับเราก็ ดูบุกขอเกี่ยวตรงนี้ฮะขอเกี่ยวนี้นะครับแล้วก็คล้องเ,เข้ากับเก็ดได้ด้วยทั้งสีง่มุมจุดกลางเลยใช่ไหมทั้งสี่มุมครับนะจุดทั้งสี่มุมตรงนี้ด้านในของตัวฟายชีสนี่นะฮะจะมีเชือกผูกคำโทนทั้ง4จุด ก็ผูกผูกไว้เลยครับทั้งด้านในด้วยด้านนี้ด้วยนะด้านนี้ด้วยแล้วก็ผูก <c oughs> การการซื้อการ ซื้อผันปูรองดอนผันปูพื้นนะฮะหรือที่เรียกว่ากลาวชีตตัวเนี้ยคุณควรจะซื้อให้กว้างหรือยาวกว่าตัวเต็นท์เพื่อมีเพื่อทำให้ด้านหน้าเนี่ยสามารถนั่งเล่นได้นะฮะเวลาที่เราเปลื่นรองเท้าเปิดหรือยังไงเราก็วางหน้าเต็นท์ได้เวลาเข้าไปในเต็นท์จะได้ทำความสะอาดเต็นง่ายหลังจากที่หลังหลังหลังจากที่เราใช้งานแล้ว นี่ฮะคือลักษณะการเต้นการกลางเต้นล์ต้องการใช้พื้นกาวชิสเนี่ยที่ถูกต้องควรจะมีลักษณะนี้ครับ